ศูนย์อำนวยการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดศรีสะเกษ ได้ดำเนินการขับเคลื่อนขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจำนวน 5 มิติ ซึ่งศูนย์ปฏิบัติการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอำเภอเมืองจันทร์ได้ดำเนินการขับเคลื่อน แก้ไขปัญหาครัวเรือนตกเกณฑ์ TPMAP เป้าหมาย ตามตัวชี้วัดด้านมิติสุขภาพ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองจันทร์ ในฐานะฝ่ายเลขานุการ ศูนย์อำนวยการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อำเภอเมืองจันทร์ ได้รวบรวมข้อมูลครัวเรือนเป้าหมาย TPMAP ที่ผ่านการรีเอ็กซเรย์และผ่านการรับรองข้อมูลจากมติที่ประชุม คณะกรรมการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอำเภอเมืองจันทร์ ในด้านมิติสุขภาพจำนวน 175 ครัวเรือน และส่งมอบข้อมูลครัวเรือนเป้าหมาย TPMAP ให้กับสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองจันทร์ เป็นหน่วยงานเจ้าภาพหลัก เพื่อดำเนินการขับเคลื่อนขจัดความยากจน และบูรณาการให้ความช่วยเหลือในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป และติดตามความก้าวหน้า การดำเนินการให้ความช่วยเหลือครัวเรือนเป้าหมาย TPMAP ที่ตกเกณฑ์มิติด้านสุขภาพ ตัวชี้วัดที่ 6 ครัวเรือนกินอาหารถูกสุขลักษณะ ปลอดภัย และได้มาตรฐาน และตัวชี้วัดที่ 7 คนอายุ 6 ปีขึ้นไป ออกกำลังกายอย่างน้อยสัปดาห์ละ 2 วัน วันละ 30 นาที ในการนี้ทีมปฏิบัติการแก้จน ทีมพี่เลี้ยงตำบลตาโกน ได้ดำเนินการให้ความรู้ ให้คำแนะนำหลักโภชนาการที่ดี การกินอาหารให้ถูกสุขลักษณะ การออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ และสาธิตวิธีการกินอาหาร กินร้อนช้อนกลางอย่างถูกวิธี ให้ครัวเรือนตกเกณฑ์เป้าหมายได้เข้าใจ และสามารถนำไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง